Try not to dance, sing
สวัสดีค่ะมายนะคะ เราก็จะมาส่งของขวัญให้เนาะ เราจะทำเป็นขั้นตอนนะคะ กดที่โปรไฟล์ค่ะ นะคะ นี่ก็เป็นช่องของมายเองนะคะ ฝากไปติดตามด้วยนะ ทีนี้ เราก็กดไปที่อืม เรากดไปที่ผู้ติดตามนะคะ ทีนี้เราเลื่อนล่างสุดนะ เราก็อืม เราก็นั่นนะคะ เราก็กดที่เพื่อนของเรานะคะ ก็กดส่งของขวัญตรงนี้ค่ะ
Sing and smile. TikTok dance challenge.
ให้ของขวัญนะ ทีนี้เราก็เลือกได้เลยค่ะ เราจะได้อันไหน ทีนี้เราก็เลือกได้แล้ว เราก็กดให้ของขวัญตรงนี้ค่ะ ทีนี้เราก็เขียนได้เลยนะ ทีนี้นะ ทีนี้นะเราก็กดออกนะ แล้วก็มันมีตรงนี้ให้นะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้ อยากได้สีอะไรก็ได้นะ ทีนี้กดส่งตรงนี้นะ
ไม่ถูกใจเหรอ
ทีนี้มันจะขึ้นแบบนี้ให้ เราต้องรอ สามสิบ วันสมาชิกหลัง สามสิบ วันนะ เราขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ เอ๊ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ